ค่ะก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Gibsy อีกแล้วเนาะก็ห่างหายกันไปโดนโดนพู้นล่ะกับ มื้อนี้ก็บ่ได้มี ผลิตภัณฑ์อิหยังมาแนะนำก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ก็ เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเนาะก็เลยมา มีแนวกิน มา อวดพี่อวดน้องค่ะ อยากรู้บ่มื้อนี้ว่า Gibsy กินข้าวกับหยัง เบิ่งเด้อค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยพากันไปไต้เขียดดูนะเขียดทอดกับปลาทอดว่าซั่น <laughs> ตำบักแตง ต้มไข่ ผักลวก ผักลวกกินกับหยัง ตำแจ่วแมงดา นี่ กล่องข้าวใหญ่ มาเริ่มกินนำกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กับ สามีฮัลโหลชาซี
Hallo.
สามีกับ อยากกินข้าวแล้วว่าซั่นมากินข้าวนำกันค่ะ พูนเด้แนวกินน่ะ มาบัดนี้ กินข้าวนำกันค่ะ คุณนะวะเขียด <coughs> โอ้ย คุณน่ะ กินยังอ่ะ แซ่บแซ่บ <laughs> ผักต้ม กับคุยกับแก้ว แก้วแมงดา อีชาสิ หัวอันนี้ เห็นแต่แม่หนูนากิน แล้วกินแต่แซ่บแล้วบอกว่าคันผู้ใดบ่กินนั่น คันผู้ใดบ่กินหึนๆ เขียดหน้าของตัวแล้วครับ เอาเบิ่งสามีข่อยจะกินเขียด Schatzi,
Hm?
show one.
Was?
อืมอ๋อ Essen. พูน่ะเป็นบ่
Hm.
<laughs> ผ่านเอากระเป๋ามาฮอดเยอรมัน เอากระเป๋าแล้วเรียบร้อยย่างออกมาข่อยว่าแม่นมันสิตรวจกระเป๋าว่ะพี่น้องเอ้ยข่อยก็ใส่ทองข่อยก็เส้นละบาทนั่นล่ะกับสายแขนข่อยก็เส้นละบาท สามีก็ใส่ทองเส้นละบาทคือกันข่อยไปกลับเยอรมันตั้งหลายเที่ยวแล้วแหมก็บ่เอิ้นตรวจข่อยเสียภาษีทองไป200ยูโรเมื่อวานเนี่ยห่าขวมึงเอ้ยวะซื้อทองได้อีก50ตังค์เอามาแล้วศูนย์
Genau.
ศูนย์
Schon
เป็นไงพี่น้องแซ่บไปแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดบ่ให้กินข้าวเบิ่งอีกทีหนึ่งปลาอีหยังบุเนี่ยปลาลงลีมคืนอยู่ปะเนี่ย <laughs> แซ่บว่าขอลืมซิมตำบักแตงสู้พี่น้องบ้างตำแตงไข่ต้มไข่แซ่บแซ่บแซ่บมามามาพี่น้องกินข้าวนำกันไปแล้วค่ะพี่น้องกะคิดฮอดสุผู้สุคนนะคะผู้ใดว่างๆกับทักเข้ามาคุยมาเล่นนำกันกับกีบก็ได้เด้อค่ะเนาะค่ะสิถามเรื่องความสวยความงาม เรื่องการเรื่องงานหรือว่าโทรมาทักทายกันเข้ามาเว้ามาเล่นกันนะผู้ใดว่างๆเนาะค่ะเนาะไปแล้วบ๊ายบายบายชาซี
Bye bye.
Tschüss.